สวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะครับทางสวน พาเพื่อนๆมาชม ไผ่นะครับ เป็นต้นไผ่ที่เกิดจากการตอนกิ่งนะครับแล้วก็ตัด ปล้องลงมา ใส่ในถุงชำนะครับ ต้นนี้ทางสวนชำเอาไว้ ไม่ต่ำกว่าสามเดือนนะครับประมาณสามเดือนขึ้น ชุดนี้กำลังจะทำการแพ็คนะครับต้นนี้สำหรับต้นนี้ ทางคุณพี่ที่ติดต่อมานะครับ จากอำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ต้องการอีก สองต้นพอดีต้นที่ผมทำเอาไว้แล้วก็วางไว้บริเวณ บ้านพักที่ผมพักอยู่นะครับก็เหลืออีกหนึ่งต้น ส่วนที่สวนก็น่าจะยังพอมีนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะขอถ่าย ต้นจริงนะครับให้กับทางคุณพี่ได้ชมก่อนพอดีน้องๆตอนนี้ไม่อยู่สวนนะครับ อ่ะก็เลยให้ทางผมเองนะครับจัดการส่งให้ก่อนจำนวนหนึ่งต้น เป็นไผ่ดำนะครับจาวาแบล็กหรือว่าบางท่านอาจจะเรียกว่าไผ่ดำชวานะครับ ตัวนี้รากทะลุถุงแล้วนะครับ ลงทะลุดินเลยนะครับ